ผมว่า เอ่อ ไม่มีคนเห็นด้วยทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะฮะ เอ่อแม้ แม้กระทั่งพี่หนูหลิ่งเอ่ย
อืม
บก.หลายจุด หลายคนเนี่ยออกมาพูด ซึ่งผมว่าคงเปลี่ยนไปอ่ะ เพราะว่าทางเจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการแล้ว ซึ่งเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่ดีนะพี่ใหญ่นะ แต่หนึ่ง ฝั่งที่ เอ่อ อยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย ก็ออกมาปรามแล้วว่าไม่ ไม่ควรทำนะฮะ แม้กระทั่ง เอ่อ ที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็บอกว่าอันนี้ไม่ควรทำ นะครับ และตำรวจก็มีแจ้งข้อหาที่ไปที่กระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะฮะ ว่าไปทำลายอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เขาก็แจ้งข้อหาแล้วอะไรแล้ว ให้มาพบเจ้าพนักงานนะฮะ
ผม ผมผมคิดอย่างนี้พี่แจ็คคือหน้ากระทรวงวัฒนธรรมเองก็ตามนะหรือหน้า ตรงใต้ใต้ถุนพรรคเพื่อไทยก็ตามเนี่ย คือเหตุนะครับ ผมว่าเจ้าที่ต้องรู้นะ แล้วเจ้าที่สามารถระงับได้ อย่างกรณีของหน้ากระทรวงวัฒนธรรมก็ตาม เราเห็นรอพอของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เดินไปเดินมาแล้วถือมือถือถ่ายถ่ายเฉยนะครับ ไม่ได้ไปห้ามไม่ได้ไปเลย คือจริงๆแล้ว
คืออย่างนี้พี่ใหญ่
การ
ผมทราบมาคือเขาไม่ให้ปะทะ นะฮะ ไม่ให้ปะทะไม่ให้อะไร ก็ ก็ทำอะไรเต็มที่เลย คุณทำ ทำเต็มที่ของคุณเลย นะฮะแล้วแล้วเขาเช็คบิลฮะ
มันเสีย ครับ ไม่ใช่ คือคืออย่างเงี้ยพี่แจ็คถ้าเราคือถ้าแก้ปัญหาโดยใช้กฎหมายเข้าหากันเนี่ย ก็เอาแค่ต่างคนต่างเก็บหลักฐานอย่างนั้นเหรอฮะแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วนะความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ว่านี้นอกจากความเสียหายที่เป็นในเชิงวัตถุที่มันเสียหายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมาจัดการเรื่องของปัญหาชื่อเสียงของประเทศด้วย
แล้วพี่ใหญ่จะทำยังไงครับ
ผมห่วงข้อที่สอง
ถ้าพี่ใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรงนั้น พอไปห้ามเนี่ย เขาก็เอาเรื่องเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีตีบ้าง ชกบ้าง สาดสีบ้าง ทำร้ายบ้าง แล้วก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นประชาชนทำอะไรก็ได้ เขาเป็นประชาชน ถ้าเจ้าหน้าที่ไปทำอะไรเขา
ผมผม
เขาบอกนี่คือการรังแกประชาชน
ผมคิดว่า
นะฮะ
คือคืออย่างนี้ฮะคือกระบวนการเราคงไปสอนเจ้าที่เขาไม่ได้เพราะเขาเก่งกว่าเราแต่กระบวนการยับยั้งเอ่อเรื่องของมวลชนเนี่ยเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาแต่เราต้องผลักดันเขาออกไปเราต้องบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่มันผิด นะครับคือมันต้องคือคือเงี้ยเหตุการณ์กระทำผิดซึ่งหน้าเนี่ยเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่มีสิทธิ์จับกุมนะครับ แต่วันนี้ รอให้ความผิดซึ่งหน้ามันเกิดคือปล่อยให้มันเกิดว่าง่ายๆนะครับแล้วค่อยไปแล้วค่อยไปแก้ปัญหาทีหลังอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย นะครับแล้วปัญหาที่ตามมาคืออย่างเงี้ยใครจะไปกู้ชื่อเสียงของของประเทศได้ นะครับอย่างอย่างกรณีของใต้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆผมก็เห็นด้วยผมเข้าใจความรู้สึกของคนนะที่โกรธแค้น พฤติกรรมของทั้งสองพรรคเนี่ยแต่ในการเนี่ยเรากำลังเรียกร้องประชาธิปไตยแต่เรากำลัง เรียกร้องประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพแต่เรากำลังไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของคนอื่นเขาอะ อันนี้มันก็เป็นยอดเป็นการย้อนแย้งอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
อย่างที่หน้าพรรคเพื่อไทยพี่ใหญ่ก็เห็น เขาตั้งกั้นรั้วแล้วห้ามแล้วอะไรแล้ว
ครับ
ก็ยังพยายามเข้าไปรื้อรั้วอะไรบอกประชาชนสิทธิประชาชน พอเขาเขาปีนมีน้องคนหนึ่งอ่ะอันที่เป็นมัธยมอ่ะ ปีนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยปีนไปเขาก็เลย
อ๋อนั่นเห็นแล้วฮะ
พอพอ พอเขาห้ามก็บอกโอ้รังแกประชาชนรังแกประชาชนนี่กลั่นแกล้งประชาชนก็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 เป็นอย่างเงี้ยรปภเขาก็ห้ามแล้วทุกคนห้ามแล้วเขาก็จะทำอะจำยังไงอะพี่ใหญ่
ก็ แต่แต่ภาพนั้นโอเคนะผมว่าเป็นการผลักดันแล้วก็เจ้าที่ก็ไม่ได้ไปทำร้ายแค่ดันออกไป
นะ
ยกตัวออกไปอันนั้นโอเคผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยคืองี้ฮะพี่แจ็คคือเรื่องเนี้ยที่ที่เราพูดกันเมื่อกี้นี่นะครับ เอ่อเชื่อว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะไม่เป็นเหตุการณ์แรกๆนะครับจากนี้ไปจนกระทั่งเกิดนายกหรือมีนายกแล้วเนี่ยครับ ความไม่พอใจของอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังคงไม่พอใจอยู่เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นในสังคมไทยมากขึ้นคำถามคือเราจะปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสังคมไทยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย
แต่แต่แต่อย่างนี้ฮะ
หรือเราจะหามาตรการใหม่เข้ามาช่วยกันดูแล